สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Doddle Talk นะครับสำหรับซีรีส์ How to นะครับตอนนี้นะครับผมเราจะมาดูวิธีการติดตั้ง Nimble Storage CSI กันนะครับ CSI ตัวนี้เนี่ยเราติดตั้งเพื่อที่จะเอามาใช้งานกับตัว Kubernetes Cluster นะครับเพราะฉะนั้น prerequisite ที่เราต้องการนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คือเราจะต้องมี Kubernetes Cluster อย่างน้อยเลยคือ 1 cluster นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องมี Internet Access นะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถไปดาวน์โหลดพวกซอฟต์แวร์ลงมาได้ นะครับสำหรับวิธีการติดตั้ง Nimble Storage CSI นะครับผม ไม่ยากเลยนะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตั้ง component ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือตัว CSI Controller Driver นะครับตัวที่ 2 ก็คือตัว CSI Node Driver นะครับ ซึ่งตัว Node Driver เนี่ยเราจะลงไปที่ตัวทุก Worker Node บน Kubernetes Cluster ของเรา นะครับส่วนสุดท้ายนะครับผมเราจะติดตั้งตัวที่เรียกว่า Container Storage Provider หรือว่า CSP นะครับสำหรับ episode นี้เนี่ยเราจะเลือกลงตัวนี้ครับตัว Nimble Storage CSI นะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งนะครับ เราจะติดตั้งผ่านตัว Command Line Interface บน Kubernetes Cluster นะครับ ใช้ทั้งหมด 3 command ด้วยกันนะครับ command แรกก็คือเป็น command ที่เราจะทำการ setup I/O ของ worker node นะครับทำพวก setup เรื่องของ I/O setting ต่างๆนะครับ command ที่ 2 เราจะทำการติดตั้งตัว Container Storage Provider นะครับหรือว่า CSP นะครับ โดยที่ตัว CSP เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ ทำหน้าที่คุยกับตัว Nimble Storage นะครับ เรื่องของการทำ Auto Provisioning ต่างๆนะครับ ถ้าใครอยาก รู้ถึงคอนเซปต์ของ CSI นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูใน Container Series นะครับในตอนที่ 2 นะครับ ผมก็จะมีพูดถึงเรื่องของ ตัว Container CSI นะครับ แล้วก็มีdemo สั้นๆให้ดู นะครับ ส่วน part ที่ 3 เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว Kubernetes CSI Driver นะครับ อันนี้เนี่ยเราจะต้องเลือกก่อนนะครับว่าKubernetes Cluster ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ แล้วแต่ละเวอร์ชันเนี่ยเขาจะมี command ที่แตกต่างกัน นะครับ โดยที่ command ทั้งหมดนะครับ เราสามารถ ไปเอาได้ที่เว็บนี้นะครับ scott.hpedev.io นะครับเขาก็จะมีวิธีการติดตั้งเป็น document เอาไว้ นะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขอสวิชไปหน้าจอที่เป็น lab ของผม นะครับแล้วเดี๋ยวจะทำการติดตั้งให้ดู เอาละครับ เรามาที่หน้าจอ lab ของเรานะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมมี Kubernetes Cluster อยู่นะครับจะลอง get node ให้ดูนะครับ ก็จะมีเป็น cluster เล็กๆนะครับ ชื่อว่า Cupcake Cluster นะครับ ในที่นี้ก็จะมีทั้งหมด 1 master นะครับ แล้วก็ 1 worker ด้วยกัน นะครับ โดยที่ขั้นตอนที่เราจะติดตั้งเจ้าตัว Nimble Storage CSI เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ copy command ทั้งหมด 3 command แล้วก็ paste ลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น command ที่ผมจะ paste ลงไปนะครับ ก็จะเป็น kubectl apply ต่างๆนะครับ ก็ จะมีทั้งหมด 3 command command แรกก็จะเป็นตัว HPE Linux config นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราทำการ config worker node IO นะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นตัว Nimble Container Storage Provider นะครับ และส่วนที่ 3 ก็คือจะเป็นตัว Kubernetes HPE CSI นะครับ ทั้งหมด 3 ตัว เดี๋ยวผมก็จะโอเคนะครับ แล้วมันก็จะทำการลง ของทั้งหมด 3 อย่าง นะครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนวิธีการ verify ว่าตัว CSI ของเราติดตั้งเรียบร้อยดีไหมนะครับ ให้เราทำการ get pod นะครับ ที่ namespace kube system นะครับผม แล้วก็ grep pod ที่มีชื่อ CSI ทั้งหมด นะครับ แล้วเราจะสังเกตว่าตัวตอนนี้เนี่ยมันกำลังติดตั้งอยู่นะครับ HPE CSI controller กำลัง creating นะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารอสักระยะหนึ่งนะครับ พอ install เสร็จแล้วเราจะเห็น status พวกนี้เนี่ยนะครับขึ้นมาครบ นะครับ เดี๋ยวเราลอง run อีกทีตอนนี้ running ครบแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือวิธีการติดตั้งจะเห็นว่ามันไม่ยากเลยนะครับ effortless สุดๆนะครับ แค่ copy command มาแปะ นะครับ ผมจะขอ verify เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะทำการ describe pod นะครับ pod ที่ namespace kube system นะครับผม เดี๋ยวผมจะ list container ที่เกี่ยวกับ CSI ทั้งหมดออกมาให้ดู นะครับ อันนี้เนี่ยก็ ถ้าเราจะเอาให้เป๊ะๆก็คือว่าตัว CSI Controller Driver นะครับผมเขาจะมีทั้งหมด 5 Container ต่อ pod ด้วยกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น image ทั้งหมด นะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็คือตัว CSI Driver ของที่ Worker Node นะครับ ซึ่งนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 image นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะบอกว่าผมมีแค่ 1 worker node นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะขึ้นตัว CSI driver มาแค่ 1 pod นะครับ แต่ถ้าเกิดผมไปที่อีก environment หนึ่ง นะครับ environment นี้นะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมด 3 worker node เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว driver นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 3 pod ด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวลอง k get pod ให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ จะสังเกตว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราจะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 3 pod ที่เป็นตัว CSI driver นะครับ ผม k get node ให้ดูนะครับ ซึ่งเรามีอยู่ทั้งหมด 3 worker เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี CSI ทั้งหมด 3 pod นะครับ และ 3 pod นี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องรันอยู่ ทุก controller นะครับ ถึงจะถูกต้องนะครับ และนี่ก็จะเป็นวิธีการ verify นะครับ ว่า CSI worker driver ตัวแรกเราอยู่ที่ worker ตัวแรกนะครับ อันที่ 2 อยู่ที่ worker ตัวที่ 2 ส่วนอันที่ 3 เราจะไปอยู่ที่ worker ตัวที่ 3 นะครับ ถ้าเกิดstatus ทุกอย่างมันโอเคแล้วนะครับ ทุกอย่าง running อันนี้คือใช้งานได้แล้ว นะครับ และนี่ก็คือวิธีการติดตั้ง HPE Nimble Storage CSI นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้าง volume ให้ดูสัก volume หนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ verify ว่าทุกอย่างใช้งานได้หรือเปล่า นะครับ วิธีการก็คือนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องสร้างตัวที่เป็น secret ขึ้นมานะครับ ผมจะเข้าไปที่ directory Nimble CSI Lab นะครับ แล้วก็ list file ทั้งหมด ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องสร้างก็คือผมจะมีตัว Nimble Secret นะครับ เดี๋ยวเราลอง vi เข้าไปดู Nimble Secret ตัวนี้ครับผมมันจะมีหน้าที่เพื่อที่จะเอาไปทำการ authenticate กับตัว Nimble Storage นะครับซึ่งเราสามารถใส่ backend IP เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ username นะครับ แล้วก็ password password ตัวนี้จะเป็น base 64 format นะครับ ถ้าเรามี password อะไรแล้วก็สามารถแปลงเป็น base 64 เพื่อที่จะเอามาใส่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ enable ตัว Nimble Secret นะครับ โดยการใช้ kube controller apply -f นะครับ แล้วก็จะอันนี้คือผม apply เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะลอง get ดูนะครับ get secret นะครับผม แล้วก็ secret ตัวนี้จะไปอยู่ที่ kube system นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Nimble Secret นะครับ ที่เราทำการสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไป authenticate กับเจ้าตัว Nimble Array นะครับ ทีนี้ผมมีตัว Nimble Secret และสิ่งที่ผมลองสร้างมาอันที่ 2 ก็คืออันนี้ครับ ตัวนี้เลยตัว storage class นะครับ ก็จะมีตัว Nimble Default Class อยู่นะครับ โดยที่ Nimble Default Class เนี่ย สิ่งที่เราระบุก็คือระบุนี่ครับ Provisioner ก็คือ CSI ของ HPE นะครับ csi.hpe.com นะครับ แล้วก็ format ที่เราจะต้องการ format file system อันนี้ผมใช้เป็น XFS นะครับ ก็จะเป็น default format นะครับ ส่วนเรื่องของ secret เราก็จะไปเรียกใช้ตัว Nimble Secret นะครับ ที่ namespace kube system นะครับ พวกนี้เนี่ยเราก็จะใส่เป็น Nimble Secret ทั้งหมดนะครับ ส่วน property ที่เราสามารถกำหนดได้นะครับ อันแรกเลยก็จะมีตัว description นะครับว่า this volume provision by Tiny Cupcake นะครับ เดี๋ยว volume ที่เรา provision ขึ้นไปบน Nimble Array เนี่ย เราก็จะเห็น description ตามนี้นะครับ แล้วก็จะมี property อย่างอื่นนะที่เช่น dedupe เราจะเปิด dedupe ไหม compression เปิดไหมนะครับ performance policy เป็นอะไรนะครับ การทำ data protection เราจะเซตไว้ที่ level ไหนนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น 01 platinum ทุกๆ 5 นาทีนะครับ file system mode นะครับ เรื่องของสิทธิ์ต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการทำ QoS นะครับ เราสามารถ limit ใน off limit throughput ได้นะครับ แล้วก็ property อย่างอื่นอาทิเช่น destroy on delete หรือว่า folder ที่เราต้องการที่จะให้ volume นี้มันโดน provision นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมา enable เจ้าตัว storage class ตัวนี้เอานะครับ ชื่อ Nimble default class นะครับ อันนี้ก็ apply ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง kget cs หรือว่า storage class นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ฮะ Nimble default class นะครับ และนี่ก็จะเป็นวิธีการสร้าง storage class นะครับ แบบง่ายๆนะครับผมแบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสร้าง manual storage claim กันนะครับ การสร้าง storage claim ก็คือเหมือนกับเราทำการ provision volume บน Kubernetes นะครับ ซึ่งพอเรา provision volume บน Kubernetes เสร็จนะครับ ตัว CSI มันก็จะไปคุยกับตัว Nimble Array ให้ เพื่อที่จะทำการสร้าง volume mount ให้ตัว worker node นะครับ เพื่อที่จะให้ worker node เนี่ยสามารถ read write IO ลงมาได้นะครับ ซึ่งผมจะมีตัวอย่างนะครับ ชื่อว่า my claim นะครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น persistent volume claim นะครับ ชื่อว่า my claim นะครับ โดยที่ผมจะ provision อยู่ที่ 10 GB นะครับ แล้วผมก็จะไปเรียกใช้ storage class name ที่ชื่อว่า Nimble default class นะครับ วันนี้ก็จะลอง apply ให้ดูนะครับ my claim นะครับผมนะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือตัว volume ที่ชื่อว่า my claim นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง k get persistent volume claim นะครับ แล้วก็จะมีชื่อ my claim ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ capacity อยู่ที่ 10 GB นะครับ volume name เราจะชื่อ volume นี้นะครับ ถ้าเราลองk get persistent volume นะครับใส่ชื่อให้มันนิดหนึ่งนะครับ k get pvc ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น persistent volume ที่ชื่อนี้นะครับ storage class ก็คือ Nimble default class นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัว Nimble Array นะครับ ก็ผมก็จะทำการ switch จอไปที่ web browser นะครับ เพื่อที่จะ access เข้าสู่ Nimble GUI ก็ใส่ username password นะครับ อันนี้จะไปที่หน้า manage data storage นะครับ ก็ผมจะทำการ search ชื่อ volume นะครับ อันนี้ก็จะเป็น volume ที่ถูกสร้างด้วยตัว Nimble Storage CSI นะครับ ชื่อตามตัว persistent volume นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูตัว description นะครับ เดี๋ยวผมลองกด edit ให้ดู description ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไปตามที่เราสร้างนะครับ this volume is provisioned by Tiny Cupcake นะครับ ส่วนเรื่องของ space แล้วก็จะมีการทำ enable deduplication นะครับ ตรงนี้มันก็จะเหมือนกับตัว Nimble Default Class ที่เราได้ทำการกำหนดค่าให้มันเอาไว้นะครับมีการ enable dedupe นะครับมีการ set protection นะครับทุกๆ 5 นาทีนะครับ every 5 minutes ตามที่เราเซตเอาไว้นะครับ มีการ set data access นะครับ มีการทำเรื่อง QoS หรือว่า performance limit นะครับ ทั้งหมดผมก็จะ limit ไว้ที่ 1,800 IOPS นะครับ เป็นไปตามไฟล์ที่กำหนดเอาไว้นะครับ และนี่คือวิธีการใช้งานนะครับผมตัว Nimble CSI นะครับ รวมไปถึงการติดตั้งด้วยนะครับ จะสังเกตว่ามันไม่ยากเลยนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ scott.hpedev.io นะครับ และสำหรับ episode นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ